ขึ้นเหนือกันไปเชียงรายค่ะเชียงรายตลาดสดเทศบาลนครเชียงรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายชาวเขาค่ะอยู่ในพื้นที่สูงหลายพื้นที่ของเชียงรายเข้าป่าเมื่อสักครู่ชาวอีสานอยู่ริมแม่น้ำใช่ไหมก็ไปจับปลานี่อยู่บนที่สูงค่ะไปชาวเขาไม่สามารถนำสินค้าทางการเกษตรที่ปลูกส่งไปต่างจังหวัดได้ก็ขาดรายได้กันไปก็ต้องหาเก็บผลไม้แบบนี้ลงมาขายถามชาวเขาที่นำอะโวคาโดมาขายตอนนี้เนี่ยนะคะผลกระทบจากโควิด ได้รับผลกระทบหนักมากครอบครัวขาดรายได้จำเป็นต้องเก็บของป่าลงมาขายนำเงินไปหาซื้ออาหารมาเลี้ยงครอบครัวอะโวคาโดราคาใช้ได้กิโลกรัมละ90 บาทส่วนผักขายในราคามัดละ10 บาทนะจะเป็นผักที่ปลูกกันเยอะๆแล้วปกติจะส่งขายในเมืองเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องผลกระทบโควิดไปหมดตอนนี้ก็เลยเก็บหาอะไรได้นำลงมาขายในเมืองแล้วก็พออยู่พอกินกันพอไปได้เหมือนกันค่ะ
อืมค่ะ เวลาเดินทางไปจังหวัดต่างๆเนี่ยนะคะตอนเช้านี่ต้องไม่พลาดไปตลาดของเมืองนั้นจะเห็นอะไรแปลกๆเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนั้นด้วยนะคะ
เชียงราย ถูกต้อง ค่ะ